ถึงบ่อน้ำเย็นแล้วพี่น้องก่อนจะมาถึงบ่อน้ำเย็นเราแวะไปกินข้าวปลากินปิ้งปลา
อ่า
นะคะ
จับจับจับ
เห็นนะ
จับไปเลยเนาะจึงแวดสิเนาะ จับไปเลยจึงแวดสิ
<laughs>
ว่า ประตูน้ำพุน้ำ
เอาคนหลายใช่ไหม
ประตูน้ำพุน้ำนะคะ
ใช่
โอ้ น่าดูจังเลยนะคะ
จ้า
เราแก่เพิ่นมาภาษาน้อยมาแก่
ว้าวว้าวน่าดูจังเลยแม่
นี่ว่ะ
อาสาน้ำไม่ได้ใจอยู่คนเดียว
ที่มันเงียบเหงาสุดมันเงียบสุดแล้วเนาะมาอยู่นี่
ใช่
นี่นะ ถึงบ่อน้ำเย็นแล้วค่ะ
พอดีอาบสำนี
โอ้แล
โอ้
ว
ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้ว ข้างล่างนี่ กินได้วะนะใบนะ บ่มีเฟอกิน เคยกิน ดูน้ำใสเลยพี่น้อง ใสมาก
เนี่ยสโนว์ลงไปเล่นตรงนู้นลูกน่ะตรงนั้นน่ะ สิงว่าน้ำหายไปไหนแล้ว ชื่อได้สึ
จริงจริงเลยนะน้ำ
นี่อยากมากินข้าวป่าตรงนี้น่ะ
ทีแรกก็เจอมานี่แหละ กลับมากินเลย
ถ้าน้ำมันเอาไหนไป อันนี้ไม่หายไป
ทอดบ่เสื้อไหม
ถอดสิ
มันเย็นโพดว่ามันเอามาอยู่เสื้อ
มา
เอามาแล้วบ่ทอดมันเย็นเกิน
ไม่เป็นไรถอดเลย
บ่ทอด
บรรยากาศอยู่ข้างในพี่น้อง
ไปทิ้งไป ลงเลยเรา
ไม่ได้เอาชุดป๊าป๊ามาเลย
บ่เป็นหยัง
เอาก็
ความธรรมชาติพี่น้องดู นี่ผีเสื้อเลยนี่
ลงหาน้ำครับ ว้าว มากมากนะ ถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้า